พื่อนๆค่ะ มาส่องบรรยากาศธรรมชาติยามเย็นนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ก่อนเก็บกระเป๋ากลับบ้านนะคะ ก็ขอมาสู่บรรยากาศยามเย็นอีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะกลับบ้านที่ปทุมแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะเก็บธรรมชาตินะคะ บรรยากาศบ้านนาทุ่งๆนะคะ <laughs> บ้านเมย์ก็มีทุ่งนาเหมือนกันนะคะ หลังท้ายหมู่บ้านแต่ว่าบรรยากาศมันก็ จะไม่โล่งนะคะ เหมือนทุ่งนาที่อ่างทองนะคะนี่นะคะ ข้าวก็มีทั้งออกรวงเหลืองนะคะ ตกท้องเหลืองก็มีนะคะ เขียวก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีหลายแปลงนะคะ นี่นะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ธรรมชาติยามเย็นนะคะ ก็เป็นเวลาเกือบ6 โมงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ท้องฟ้าก็ยังโปร่งโล่งอยู่นะคะ ตอนกลางวันแดดยังดีอยู่เลยนะคะ พอเย็น <laughs> คล้ายๆแบบครึมๆนะคะ ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกแล้วหรือว่าตกไปแล้ว ไม่น่าจะตกไวนะคะ พอเมื่อกี้นี้นะที่เมย์อยู่บ้านยังเห็นแสงอยู่เลยนะคะ แต่ฉับพลันทันใดก็ <laughs> ครึมๆขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ก็ขอเลาะนะคะ ขอเลาะเก็บธรรมชาติใส่กระเป๋าไปบ้านด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็หลังอาหารนะคะ วันนี้เมย์ก็ทานเร็วนะคะ ทานผลไม้นะคะแทนอาหารก็เลยไวนะคะ ออกมาปั่นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมบรรยากาศนะคะเลาะคูน้ำนะคะ หลังวัดนะคะนี่นะคะ ตรงนี้ก็ทางไปวิเศษไปวัดคูไปออกตลาดวิเศษได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ธรรมชาติ ทุ่งนานะคะยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ วันนี้ฟ้าก็ครึ้มๆนะคะนี่นะคะเมื่อตอนกลางวันยังแดดจ้าอยู่เลยนะคะ เมกะวันนี้ได้มาชมพระอาทิตย์ตกดินแน่ๆเลย กลับกลายเป็นแบบฟ้าครึ้มนะคะ <laughs> ฟ้าครึ้มไม่มีแดดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ สภาพอากาศเนาะ เดี๋ยวจะร้อนเดี๋ยวจะหนาวเดี๋ยวจะเปลี่ยนฤดูร้อน <laughs> ฤดูหนาวเป็นฤดูร้อนแล้ว เดี๋ยวฝนก็จะตกนะคะ แต่ที่นี่ยังไม่ตกเลยนะคะ ที่อื่นก็มีตกกันไปบ้างแล้วนะคะ ปกติตรงนี้จะวิวสวยมากๆเลยนะคะ ยามเย็น ก็จะมีทั้งแนวต้นตาลนะคะ แล้วก็คูคลอง พระอาทิตย์ก็จะตกดินตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็จะมีนกลงมาแบบเยอะเลยแต่พอไม่มีแสงแปลกนะคะพวกนกพวกนี้นะคะ พอแบบ ไม่มีแสงอาทิตย์นะคะ เขาก็เหมือนแบบจะหายไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะแต่วันไหนที่แบบมีแสงอาทิตย์ส่องนะคะทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะก็ เมย์สังเกตดูนะคะบรรยากาศเนาะ เนี่ย 6 โมงเย็นได้แล้วนะคะตอนนี้ตอนเมย์ออกมาก็เกือบจะ6 โมงแล้วนะคะจากบ้านปั่นมา แต่วันนี้บรรยากาศนี่นะคะ เมฆบังหมดเลยนะคะเมฆบังดวงอาทิตย์หมดเลยนะคะ ก็มองไม่เห็น ธรรมชาติเลยเดี๋ยวเมย์จะ ไปกลับรถนะคะปั่นไปกลับรถมาจากนู้นนะคะ รอนะคะว่า หมดเมฆ ก้อนนี้แล้ว พระอาทิตย์จะโผล่ลงมาตกไหมคะ <laughs> หรือว่ายังไง มันครึ้มนะคะมันครึ้มมันเริ่มครึ้ม เดี๋ยวเมย์ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็ ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ <laughs> ต่อไปก็จะไปพบกันที่ประทุมนะคะ <laughs> ประทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กลับบ้านแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์ก็จะ รออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะรอดูว่า จะมีไหมนะคะแสงแดด เพราะว่าปกตินะคะป่านนี้แบบ ตกแล้วนะคะป่านนี้ก็จะละเลี่ยน้ำแล้วนะคะแต่วันนี้แบบมีเมฆมาบังนะคะแต่ท้องฟ้าสวยนะคะเพื่อนๆค่ะ ท้องฟ้าสวย นะคะ ก็ให้เห็น ขอให้เห็นบึงนะคะเพื่อนๆค่ะชัดๆนะคะ ขอให้เห็นบรรยากาศชัดๆกัน ว้าว ก็ฟ้าเริ่มหลัวแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้รถก็ คนกลับบ้านนะคะเลิกงานกันแล้วนะคะก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็เมย์ก็ไม่แน่ใจว่า จะรอแล้วจะได้เห็นหรือเปล่า จะได้เห็นพระอาทิตย์ไหมนะคะ เมย์ จะเลาะไปหา กลับรถตรงนู้นนะคะ ส่องธรรมชาตินะคะฟ้าไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เผื่อเมฆจะเปิดนะคะเผื่อเมฆจะเปิดได้เห็นความสวยงามนะคะตอนพระอาทิตย์ตกนะคะเพื่อนๆค่ะ หมุน เสียงนกนะคะ เสียงนกเสียงกานะคะ มาฟังเสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาตินะคะ ทุ่งนา นกกาบินกลับรังกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศ ไม่น่าจะได้เห็นพระอาทิตย์แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ สุขจะได้มองแต่ท้องฟ้านะคะ <laughs> ได้มองแต่สีท้องฟ้านะคะ ก็ดูแล้วแบบ บรรยากาศแบบไอ้นี่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ 6 โมงแล้วนะคะ6 โมงกว่าแล้วก็ยังไม่เห็นเลยนะคะ ก็ เมย์คงขอจบคลิปลงคลิปนะคะพามาชมบรรยากาศธรรมชาติยามเย็นของท้องทุ่งนานะคะ แล้วก็ บึงนะคะ บึงนะคะ บึงขนาดใหญ่นะคะ มันน่าจะเป็นแบบที่กักเก็บน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อการเกษตรของชาวบ้านแถวนี้นะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ มาชมบรรยากาศธรรมชาติยามเย็นนะคะบ๊ายบายค่ะ